ครับผมนายอนุสรณ์ดวงศรีนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเลิงแฝกนะครับอำเภอ กุดรังจังหวัดมหาสารคาม วันนี้เชิญท่านทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมนะครับการปลูกพืชผักสวนครัวขององค์การบริหารส่วนตำบลเลิงแฝกครับนะครับในส่วนของอบตเลิงแฝกครับซึ่ง มีการปลูกผักนะครับมีการทำพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมให้ ครอบครัวนะครับชุมชนนะครับได้มีการปลูกผักกินเองนะครับในยุคโควิดซึ่งมาถึงนะครับซึ่งจะต้องกักตัวกันนะครับเป็นแหล่งอาหารให้กับ ชุมชนนะครับเป็นแหล่งอาหารให้กับครัวเรือนนะครับ อบตเองมีพืชผักหลายอย่างนะครับที่ส่งเสริมให้กับประชาชนได้ปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกขี้หนูคะน้าผักกาดเขียวปลีแมงลักใบมะกรูดขึ้นช่ายผักชีฝรั่ง ต้นหอม มะเขือเทศ ใบกะเพรา ใบหูเสือ ชะพู อีกอย่างหนึ่งครับเป็นการส่งเสริมด้านการเกษตรโดยการปลูก หญ้าหวานให้กับ สัตว์เลี้ยงนะครับเราให้สัตว์เลี้ยงได้ มีที่อาหารให้กินเพิ่มนะครับจากซึ่ง เข้าห้วงหน้าแล้งซึ่งต้องประสบปัญหาด้าน หญ้าให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับก็มีหญ้าหวานนะครับให้กับประชาชนได้ นำมาเอาท่อนพันธุ์นะครับที่อบตนะครับไปให้ ไปปลูกนะครับสำหรับ หมู่บ้านครับ สำหรับโครงการนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลเลิงแฝกมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้เป็นต้นแบบของชุมชน นะครับเป็นต้นแบบของพนักงานซึ่งจะต้องนำไป ปลูกณครัวเรือนของตนเองครับเพื่อเป็นการ เป็นแหล่งมั่นคงทางอาหารและลด ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้กับครัวเรือนครับ